สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวสยองขวัญหลังจากสองสามีภรรยาแท้งลูกอย่างน่าเศร้านะครับ ทั้งสองจึงได้รับเลี้ยงเด็กแฝดชายหญิงกำพร้าจากโบสถ์ เด็กแฝดทั้งสองคนนี้ผ่านการศึกษาแบบเคร่งศาสนาตั้งแต่จำความได้ พวกเขาเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ทั้งความคิดและจิตใจ เป็นเด็กที่ร่าเริงและออดอ้อน แต่กระนั้นก็มีความหมกมุ่นจริงจังในเรื่องของพระคัมภีร์คำสอนของศาสนาคริสต์อย่างเข้มข้น จนแยกไม่ออกระหว่างคำสอนเปรียบเปรยที่ต้องตีความหมายกับเรื่องจริง สมมุติว่าพระคัมภีร์กล่าวว่ากินเลือดเนื้อของเราเพื่อชีวิตนิรันดร์ ซึ่งกินเลือดเนื้อของเราหมายถึงว่าฟังคำพูดของพระเจ้า กินคำพูดคำสั่งสอนของพระเจ้า แต่เด็กแฝดทั้งสองทั้งคู่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ เด็กทั้งสองอาจจะกรีดเลือดของตัวเอง หรือแม่ชีที่น่าเคารพอย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ สิ่งเหล่านี้ก็ได้สร้างความหลอนและความกังวลใจให้กับสองสามีภรรยาขึ้นมาทีละนิด จนกลายเป็นความหวาดระแวงว่าเด็กสองคนนี้คือเด็กปีศาจ ทั้งสองสามีภรรยาจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Tin and Tina เอาละครับ ภาพยนตร์เปิดตัวในช่วงต้นศตวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในสเปน หญิงที่ชื่อว่าโลล่านะครับ เธอก็ได้ตั้งครรภ์และแต่งงานกับผู้ชายที่ชื่อว่าอดอลโฟ ซึ่งสันนิษฐานว่าอดอลโฟเนี่ยน่าจะเป็นพ่อของลูกในท้อง ต่อหน้าครอบครัวและเพื่อนฝูงในงานแต่ง ท่ามกลางการเฉลิมฉลอง ความโศกเศร้าก็ได้บังเกิดนะครับ เมื่อจู่ๆโลล่าได้ตกเลือดอย่างหนัก สามีรีบพาเธอไปโรงพยาบาล และเธอก็ได้รับข่าวที่น่าสลดใจจากหมอ ซึ่งในท้องเธอเนี่ยเป็นลูกฝาแฝดนะครับ แต่หมอก็ไม่สามารถช่วยชีวิตลูกได้ เนื่องจากภาวะการแทรกซ้อนร้ายแรง และนอกจากนี้โลล่าก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ตลอดกาล โลล่าก็รู้สึกโศกเศร้ากับลูกในท้องที่เพิ่งเสียไป กับการที่เธอไม่สามารถที่จะมีลูกได้อีก เธอก็ได้รับการปลอบโยนจากสามีของเธออย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาหกเดือนแล้ว แต่เธอก็ยังคงรู้สึกหดหู่ใจ และมาจากคิดถึงเปลที่ว่างเปล่าที่มีไว้สำหรับลูกๆของเธอ ซึ่งเธอได้ทำก่อนที่ลูกของเธอจะกำเนิดนะครับ เธอรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ถึงกับขอร้องให้สามีของเธอเนี่ยออกจากบ้านเลยนะครับ แต่มันไม่ง่ายเลยที่อดอนโฟจะทำตามข้อเรียกร้องของเธอ ด้วยความกังวลอย่างสุดซึ้งเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของโลล่า อดอนโฟมุ่งมั่นที่จะนำความสุขกลับมา โดยพิจารณาการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม เพื่อเพิ่มเติมความว่างเปล่าในบ้านและหัวใจของพวกเขา เขาก็พยายามโน้มน้าวให้โลล่ายอมรับข้อเสนอนี้ หนึ่งวันให้หลัง โลล่าก็ตกลงอย่างไม่เต็มใจที่จะรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม ทั้งคู่ก็เลยไปที่โบสถ์ ทั้งคู่ได้พบกับซิสเตอร์ ผู้ซึ่งอธิบายกับทั้งคู่ฟังว่า สถาบันแห่งนี้ให้ที่อยู่และให้การศึกษาแก่เด็กที่ถูกทอดทิ้ง โดยปฏิบัติตามหลักศาสนา และพวกเด็กๆก็มีวิถีชีวิตที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด ในขณะที่อดอนโฟกำลังฟังคำพูดของซิสเตอร์อยู่ โลล่ารู้สึกหลงใหลในท่วงทำนองเพลงจากออร์แกนในโบสถ์ที่อยู่ใกล้เคียง เธอก็ได้ตามเสียงนั้นไปนะครับ เธอประหลาดใจที่พบกับนักเล่นออร์แกนที่มีความสามารถ ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากทินและทีน่าฝาแฝดชายหญิงวัยเจ็ดขวบ ระหว่างที่พวกเขาเผชิญหน้ากับโลล่านะครับจู่ๆก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองทำให้เด็กๆหวาดกลัว จากนั้นนะครับเมื่อเด็กๆได้ยินว่าเธอจะออกจากโบสถ์แล้วเด็กทั้งคู่ก็ขอร้องให้เธออยู่ต่ออดอนโฟไม่เต็มใจที่จะรับเลี้ยงเด็กทั้งสองคนนี้นะครับเนื่องจากเขามองว่าเด็กทั้งสองคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกแต่โลล่าต้องการรับเลี้ยงเด็กฝาแฝดทั้งสองคนนี้อย่างจริงจัง ด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับในที่สุดสามีของเธอก็ตกลงที่จะรับเลี้ยงเด็กแฝดสองคนนี้ จากนั้นนะครับเด็กทั้งสองคนก็ได้นั่งรถกลับบ้านกับสองสามีภรรยานี้ในระหว่างอยู่ในรถพี่น้องทั้งสองคนก็ได้แสดงความไม่พอใจต่อเพลงที่เล่นในรถโดยมองว่าเป็นเพลงที่ชั่วร้ายสองสามีภรรยาก็เลยสร้างเสียงหัวเราะและทนุถนอมลูกๆของพวกเขา ทันทีที่พวกเขากลับมาถึงบ้านทั้งคู่ก็แนะนำให้เด็กๆเนี่ยรู้จักกับเจ้าคูกิเป็นสุนัขของพวกเขา แต่ดูเหมือนสุนัขจะยังไม่คุ้นเคยกับทั้งคู่นะครับก็เลยเห่าทั้งคู่ และที่นี่เราก็ยังได้เรียนรู้อีกว่าอดอนโฟเนี่ยทำงานเป็นนักบินนะครับจากนั้นทั้งสองพี่น้องฝาแฝดก็ไปดูรอบๆบ้าน แม้โลล่าจะรู้สึกโศกเศร้ากับลูกๆที่เสียไปของเธอแต่เธอก็พยายามซ่อนความไม่สบายใจไว้ข้างในนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอเห็นเด็กแฝดสองคนที่เพิ่งรับเลี้ยงมา กระโดดขึ้นเปลลูกของเธอที่เพิ่งเสียอย่างสนุกสนานเธอก็ทำตัวให้ใจเย็นแล้วก็ไปเตรียมอาหารเย็น ระหว่างการรับประทานอาหารเทนและทีน่าก็เข้าไปหาพ่อแม่ใหม่และแสดงความขอบคุณสำหรับการรับอุปการะเด็กทั้งสองคนก็ได้มอบมงกุฎไม้ให้กับอดอนโฟและโลล่าพร้อมกับสายประคำศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่เชื่อว่าสร้อยประคำนั้นเนี่ยจะขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปอดอนโฟก็ได้ยินดีกับของขวัญนั้นตรงกันข้ามกับโลล่าที่ตอบสนองต่อของขวัญนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจที่ไม่เปิดเผยก่อนรับประทานอาหารฝาแฝดทั้งสองคนเนี่ยก็ยืนกรานให้อดอนโฟถือปฏิบัติทางการศาสนาที่เด็กทั้งสองคนถือนะครับ ต่อมาในคืนนั้นขณะที่โลล่าแกะข้าวของของเด็กทั้งสองคนแล้วก็เปิดเผยให้กับทินและทีน่าว่าโลล่าเนี่ยไม่สามารถมีลูกได้ ดังนั้นเด็กทั้งสองจึงบอกกับเธอถึงเรื่องความเชื่อในปาฏิหาริย์และสามารถเป็นไปได้และฝาแฝดทั้งสองก็อธิบายถึงไม้กางเขนจำนวนมากในสัมภาระของทั้งคู่ว่าไม้กางเขนจำนวนมากนี้เนี่ยวางไว้ในบ้านเพื่อป้องกันปีศาจ เห็นได้ชัดว่าโลล่าเก็บความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในใจตลอด วันต่อมาโลล่าก็ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงผิดปกตินอกหน้าต่างของเธอ เธอก็พบว่าเทนและทีน่ากำลังใช้หนังสติ๊กยิงมาอย่างสนุกสนาน ระหว่างรับประทานอาหารเช้าเด็กๆก็ถามเรื่องความเชื่อของเธอที่มีต่อพระเจ้า โลล่าก็ตอบว่าบางครั้งมันก็ยากที่จะเชื่อดังนั้นทีน่าจึงท่องข้อพระคัมภีร์เผยให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีวิธีการมองเห็นพระเจ้าที่ไม่เหมือนใคร จากนั้นทีน่าก็ตั้งเงื่อนไขให้โลล่าเนี่ยต้องสัญญาว่าจะไม่ลุกจากที่นั่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม โลล่าก็ตกลงที่จะเล่นด้วยนะครับโดยไม่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นทีน่าก็ลุกไปเอาถุงพลาสติกมาคลุมหัวของทิน และในขณะที่ทินกำลังจะหมดสติทีน่าก็ได้ดึงถุงออก ทินบอกโลล่าด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อขอปาฏิหาริย์ซึ่งทินเนี่ยขอปาฏิหาริย์แทนโลล่าที่จะมีลูกนะครับและมีความเชื่อมั่นว่าจะได้รับอย่างแน่นอน ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าความเชื่อที่จะเข้าพบพระเจ้าของเด็กทั้งสองคนนี้เนี่ยคือตอนที่อยู่ในระหว่างความเป็นกับความตายนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็เริ่มเข้าโรงเรียนกับเด็กๆที่วัยเท่าๆกัน แต่โชคไม่ดีนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยตกเป็นเป้าของการกลั่นแกล้งของเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่ชื่อเปโด เปโดเรียกทั้งสองคนว่าลูกแดกคิวล่าเนื่องจากทั้งสองคนเนี่ยมีผิวเผือกซีด ทั้งสองคนก็ได้ทุกข์ใจมากกับการกระทำทารุณเช่นนี้นะครับเด็กๆจึงหันไปหาแม่เพื่อหาคำตอบทั้งคู่ก็ได้ตั้งคำถามถึงข้อบกพร่องทางสีผิวของตัวเอง โลล่าก็เล่าความลับของตัวเองให้ทั้งคู่ฟังด้วยท่าทางอ่อนโยนนั้นก็คือขาเทียมของเธอนะครับซึ่งเธอสูญเสียขาเนื่องจากโดนไฟไหม้ ทินและทีน่าคิดว่าการที่โลล่ารอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมนั้นเป็นสัญญาณของความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่ดูเหมือนโลล่าเองจะยังสงสัยในเรื่องนี้เนื่องจากพ่อแม่ของเธอเนี่ยสูญเสียในกองเพลิง ในค่ำคืนนั้นเธอคุยกับสามีของเธอเกี่ยวกับความเคร่งศาสนาของฝาแฝด สามีของเธอก็ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยโตมาในโบสถ์ ต่อมาในค่ำคืนนั้นโลล่าก็เล่นปาหมอนกับเด็กๆอย่างสนุกสนานเธอก็ตกเป็นเหยื่อของความไร้เดียงสาของฝาแฝดทั้งสอง ฝาแฝดใช้ถุงผ้าคลุมหัวของเธอทำให้เธอหายใจไม่ออกและฝาแฝดทั้งสองก็กระตุ้นให้เธอขอพรจากพระเจ้าสำหรับความปรารถนาที่เธอต้องการโชคดีก่อนที่โลล่าจะหมดสตินะครับอดอนโฟก็ได้เข้ามาหยุดไว้ แม้จะมีเหตุการณ์ที่น่าวิตกโลล่าก็สามารถยับยั้งอดอนโฟที่กำลังโกรธไม่ให้ลงโทษเด็กทั้งสองได้ โลล่าก็บอกว่าฝาแฝดทั้งสองเป็นเพียงแค่เด็กที่ชอบเล่นและต้องการเวลาปรับตัว เด็กทั้งสองคนก็มาขอโทษพ่อแม่ของพวกเขานะครับโดยเสนอการให้อภัยเพื่อแลกกับการลงโทษคูกิสุนัขของพวกเขาแทนเพราะว่าสุนัขตัวนั้นเนี่ยเห่าเด็กทั้งคู่ไม่หยุดเลยนะครับ โลล่าก็ได้หยุดสุนัขตัวนั้นเพื่อไม่ให้เห่าแต่คูกิดันไปกัดโลล่าที่แขนแทนทำให้แขนเป็นแผลมีเลือดออกแต่เรื่องราวนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงก็ได้ผ่านไปแล้ว อยู่มาวันหนึ่งเด็กๆก็เห็นสองสามีภรรยาคู่รักเล่นจ้ำจี้ในห้อง ขณะที่ทั้งสองสามีกำลังหมกมุ่นอยู่บนเตียงทีน่าก็แอบไปหยิบยาอะไรบางอย่างของโลล่าไป และฝาแฝดทั้งสองก็เทยานั้นลงไปในอาหารของคูกิทำให้คูกิหมดสติโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้นะครับว่ายานั้นเนี่ยทำให้คูกิตาย ฝาแฝดทั้งสองจึงทำพิธีกรรมด้วยข้อพระคัมภีร์เพื่อชำระวิญญาณของคูกิโดยเชื่อว่าบาปของสุนัขนั้นกำลังกัดกินโลล่า เมื่อทั้งสองสามีภรรยาตื่นขึ้นมาหลังจากเสร็จภารกิจพวกเขาก็ได้พบกับภาพที่น่าตกใจของเด็กๆโดยตัวของเด็กๆเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดทีน่าก็บอกกับพวกเขาอย่างเศร้าใจว่าคูกิเนี่ยไม่ตื่นแล้ว โลล่าก็ทำใจเชื่อยากนะครับและเธอก็สยดสยองเมื่อเธอเห็นคูกิหมาของเธอนอนแน่นิ่งอยู่ ฝาแฝดทั้งสองก็อ้างว่าความตั้งใจของพวกเขาเนี่ยเพียงเพื่อชำระวิญญาณของคูกิให้บริสุทธิ์เท่านั้นโดยที่ไม่รู้ผลตามมาว่าคูกิจะตาย เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นจุดแตกหักสำหรับโลล่าที่เริ่มเบื่อหน่ายกับศาสนาที่เคร่งครัดของทีน่าและทิน แต่อย่างไรก็ตามอดอนโฟก็ยังเข้าข้างเด็กๆนะครับ โดยมองว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ยไร้เดียงสา อดอนโฟเสนอว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องมีบุคคลต้นแบบเพื่อช่วยพวกเขาเข้าใจว่าอะไรถูกและอะไรผิด ซึ่งก็ต้องสอดคล้องกับความเชื่อทางศาสนาของเด็กๆด้วย เมื่อสิ่งต่างๆอยู่เหนือการควบคุม โลล่าก็พบว่าทินและทีน่ากำลังคุกเข่าเดินในลักษณะแปลกๆ และเด็กๆทั้งสองก็สร้างความเจ็บปวดโดยการใช้ส้อมแทงไปที่ตัวเอง เพื่อเป็นการลงโทษตัวเองรูปแบบหนึ่ง โลล่าก็ทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดี ดูแลบาดแผลให้พวกเขานะครับ และพยายามทำให้พวกเขาเข้าใจว่าทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถตีความหมายทุกคำในพระคัมภีร์ตามตัวอักษรได้ โลล่าก็ไปไกลถึงขั้นเรียกพระคัมภีร์ไบเบิลว่าเป็นงานแฟนตาซี โดยอธิบายแนวคิดต่างๆที่โลล่าคิดขึ้นมาเอง เช่น ทูตสวรรค์ ปีศาจ สวรรค์และนรก อาจไม่มีอยู่ในแนวทางที่พวกเขาเคยได้รับการสั่งสอน อย่างไรก็ตามนะครับ ความศรัทธาอันแรงกล้าของเด็กๆ ซึ่งมาจากการศึกษาทางศาสนาอย่างเข้มข้น เจ็ด ปี ทำให้ทั้งคู่ฝังรากอยู่ในความเชื่ออย่างลึกซึ้ง ไม่สามารถถักถอนออกมาได้ เรื่องราวเหล่านี้ก็ได้ผ่านไปนะครับ มาจนถึงวันคริสต์มาส จู่ๆโลล่าก็ทรุดลงและถูกพาส่งโรงพยาบาล และแพทย์ก็ได้ตรวจร่างกายของเธอนะครับ เธอก็ได้รับข่าวอันน่าอัศจรรย์จากแพทย์ นั่นก็คือเธอเนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้อีกครั้ง เป็นแพทย์คนเดียวกันนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแจ้งกับโลล่าว่าเธอไม่สามารถมีบุตรได้อีกต่อไป และแพทย์คนนี้เขาเชื่อว่าการตั้งครรภ์ของเธอเนี่ยเป็นเรื่องอัศจรรย์ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะครับสำหรับโลล่า จนกระทั่งทินกับทีน่าเริ่มสนทนาทางศาสนาอีกครั้ง เด็กทั้งสองเชื่อว่าการตั้งครรภ์ของโลล่าเนี่ยเป็นผลมาจากพิธีกรรมครั้งก่อน และทั้งคู่ก็ตั้งคำถามที่น่ารำคาญใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเจ้าสั่งให้พวกเขาบูชายัญเด็กเหมือนกับที่พระเยซูถูกสังเวยเพื่อประชากรของพระองค์ ในวันต่อมาโลล่าและอดอนโฟก็ไปที่โบสถ์เพื่อร่วมงานจัดทางโรงเรียนของลูกๆ ในระหว่างขบวนพาเหรดเปโดเด็กแสบคนนั้นไม่เพียงแต่กลั่นแกล้งทินและทีน่าเท่านั้น แต่เขายังดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ซึ่งพี่น้องทั้งคู่มองว่าเป็นการกระทำที่ดูหมิ่นศาสนา ในระหว่างการแสดงโลล่าก็กังวลเกี่ยวกับเด็กฝาแฝดทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าเธอไม่เห็นเด็กฝาแฝดทั้งสองคนเลย และนอกจากนี้เราก็ยังไม่เห็นเปโดรท่ามกลางเด็กๆเหล่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งทำให้แม่ของเปโดรเนี่ยก็กังวลเกี่ยวกับลูกของเธอด้วย ความกังวลของโลล่าก็หายไปเมื่อจู่ๆเด็กทั้งสองคนปรากฏตัวขึ้นที่ชั้นสองของโบสถ์ โดยเด็กทั้งสองคนเล่นออร์แกนตลอดการแสดง แต่สถานการณ์กลับแย่ลงเมื่อประตูโบสถ์เปิดออก เปโดรที่บาดเจ็บสาหัสได้เข้ามาในโบสถ์แล้วก็ทรุดลงกับพื้น ด้วยความสงสัยโลล่าจึงถามทินและทีน่าว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า แต่แทนที่จะให้คำตอบตรงๆนะครับ พี่น้องทั้งสองกลับพูดเพียงว่าพวกเขาจะอธิษฐานเพื่อเปโดร ความสงสัยของโลล่ารุนแรงขึ้นนะครับ เมื่อแม่ของเปโดรโทรหาเธอ และบอกกับเธอว่าเด็กๆคนอื่นเห็นเปโดรอยู่กับทินและทีน่าก่อนเกิดเหตุไม่นาน แม้จะไม่ได้กล่าวโทษพวกเขาโดยตรงนะครับ แต่เธอก็บอกถึงความเป็นไปได้ที่ฝาแฝดทั้งสองเนี่ยอาจจะเป็นคนทำเปโดร ซึ่งอาจจะเป็นการแก้แค้นที่ถูกกลั่นแกล้งก็ได้ และหลังจากนั้นหนึ่งวันโลล่าก็ไปหาซิสเตอร์คนนั้นเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทินและทีน่า โลล่าก็ได้ตั้งคำถามว่าพี่น้องสองคนนี้เนี่ยเคยเกี่ยวข้องกับปัญหาใดๆมาก่อนหรือเปล่า แต่แทนที่จะพูดถึงความกังวลของเธอนะครับซิสเตอร์กลับปกป้องเด็กๆโดยระบุว่าพวกเขาบริสุทธิ์โลล่าแสดงออกถึงความไม่เชื่อในการดำรงอยู่ของพระเจ้าและเธอก็บอกว่าคราวที่แล้วที่เธอแท้งลูกเนี่ยดูเหมือนว่าพระเจ้าจะทอดทิ้งเธอซิสเตอร์ก็อธิบายว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในใจของเราและพวกเราต้องการเพียงแสวงหาพระองค์ หลังจากที่ซิสเตอร์เทศนาให้เธอฟังเรียบร้อยเธอก็กลับบ้าน แต่เธอก็ยังมีความสงสัยอยู่นะครับในค่ำคืนนั้นโลล่าจึงเข้าไปในห้องของทินและทีน่าโดยเธอตั้งใจที่จะมาเอาพระคัมภีร์ของเด็กๆไป แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอค้นพบในพระคัมภีร์นะครับเธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด ในหน้าต่างๆของพระคัมภีร์เธอก็พบภาพสเก็ตที่น่าสยดสยองเกี่ยวกับพี่น้องทั้งสองคน ที่แสดงถึงเรื่องราวที่ทั้งสองคนได้กระทำการอันโหดร้ายเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการเชือดคอสุนัขและปาหินเปโดซึ่งเป็นการลงโทษ โลล่าจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาสามีของเธอนะครับแต่สามีของเธอกลับไม่สนใจนะครับเพราะเชื่อว่าภาพนี้เนี่ยไม่มีความหมายอะไร ในทางตรงกันข้ามโลล่าเชื่อว่าเด็กๆอาจไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่เห็น และพวกเขาอาจบิดเบือนคำสอนในพระคัมภีร์ไบเบิลเพื่อพิสูจน์การกระทำต่างๆสามีของเธอผิดหวังกับข้อกล่าวหาอย่างต่อเนื่องของเธอและเขาก็ปัดที่จะรับฟังและเดินเข้าไปที่ห้อง โลล่าก็เก็บพระคัมภีร์ไบเบิลและไม้กางเขนไว้ในกระเป๋า และเธอก็บอกกับทินและทีน่าอย่างจริงจังว่าพวกเขาจะไม่สามารถเปิดกระเป๋านี้ได้จนกว่าพวกเขาจะโต และจะไม่มีศาสนาในบ้านนี้จนกว่าจะถึงเวลานั้น นอกจากนี้ทั้งคู่จะถูกส่งกลับไปที่โบสถ์หากไม่ปฏิบัติตาม ในวันรุ่งขึ้นเธอก็พบว่าผมของเธอแนวร่วงหล่น เธอเลยเชื่อว่าทินและทีน่าจงใจทำเพื่อเป็นการลงโทษถึงแม้เธอจะยืนกรานที่จะเชื่อแบบนี้แต่อดอลโฟสามีของเธอก็ยังไม่มั่นใจ จากนั้นหลายวันต่อมาเธอก็ติดต่อไปหาแม่ของเปโดเพื่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเปโดแต่กลับได้รับข่าวอันน่าสะเทือนใจเกี่ยวกับการจากไปของเขานะครับ ด้วยอารมณ์ที่ท่วมท้นเธอขอการปลอบโยนในอ้อมแขนของสามี ในฐานะนักบินอดอลโฟต้องออกไปทำงานนะครับแต่ต้องทำให้โลล่าสงบลงก่อนที่จะออกเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในเที่ยวบินของเขา หลังจากที่อดอลโฟไปทำงานแล้วนะครับในวันรุ่งขึ้นโลล่าก็ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงอันเลวร้ายของการถูกทินและทีน่าจับมัดไว้บนเตียงของเธอ ทีน่าพยายามให้นมแม่เพื่อให้เธอเครียดน้อยลงเพราะว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ แต่โลล่าสงสัยว่ามันอาจจะถูกวางยาพิษและเธอก็ปฏิเสธที่จะดื่มมัน จากนั้นเด็กทั้งสองคนก็หันไปใช้เข็มฉีดยาดูดนมนั้นเพื่อที่จะฉีดให้กับโลล่า โชคดีนะครับที่โลล่าเนี่ยสามารถปลดปล่อยตัวเองจากการถูกมัดได้และก็ตรงไปหยิบมีดเพื่อที่จะใช้เป็นอาวุธในขณะเดียวกันอดอลโฟก็กลับมาถึงบ้านพอดีนะครับและทีน่าก็อ้างว่าทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเซอร์ไพรส์และทันทีนั้นน้ำคลั่งของโลล่าก็แตกกระทันหันและฉากก็เปลี่ยนไปที่โรงพยาบาลและจากนั้นเด็กทารกก็ได้เกิดอย่างสมบูรณ์อดอลโฟก็แนะนำให้โลล่ากับพวกเขาเนี่ยควรเริ่มต้นใหม่ในฐานะครอบครัว แต่แล้วความตึงเครียดก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง เมื่อฝาแฝดและอดอนโซแสดงความปรารถนาที่จะให้ทารกเนี่ยได้รับพิธีบัพติศมาทางศาสนาคริสต์ โลล่าปฏิเสธอย่างหนักแน่น แล้วก็บอกว่าเธอต้องการให้ลูกของเธอเนี่ยมีอิสระในการเลือกศาสนานะครับ เรื่องราวก็ได้ผ่านไประยะหนึ่ง ในขณะที่โลล่าไปหยิบไข่จากเล้าไก่หลังบ้าน เพื่อที่จะมาทำเป็นอาหาร เด็กฝาแฝดทั้งสองคนก็ไปหารือกับอดอนโฟ เพื่อที่จะให้บัพติศมาทางศาสนาคริสต์กับเด็กทารก แต่อดอนโฟหมกมุ่นอยู่กับการดูทีวี เกินกว่าจะรับฟังทั้งสอง ฝาแฝดทั้งสองก็ไปทุบกระเป๋าที่ถูกล็อกไว้ที่มีพระคัมภีร์อยู่ในนั้นนะครับ หลังจากที่คว้าพระคัมภีร์ไบเบิลได้ ทั้งสองก็ไปจัดการให้บัพติศมากับเด็กทารกกันเอง โดยทั้งคู่พยายามทำพิธีล้างบาปด้วยตนเอง ซึ่งพิธีบัพติศมาทางศาสนาคริสต์เนี่ยคือการชำระบาปโดยการจุ่มน้ำนะครับ แต่ทันใดนั้นโลล่าก็เห็นเข้านะครับ เธอก็ได้รีบไปช่วยทารกได้อย่างรวดเร็ว เธอก็ได้ตบหน้าของทินไปหนึ่งที แล้วก็โทษว่าอดอนโฟละเลยหน้าที่ของเขาในฐานะเป็นพ่อ และในที่สุดเมื่ออดอนโฟตระหนักถึงความผิดพลาดของเขานะครับ เขาก็รู้สึกโกรธมาก และตัดสินใจจุดไฟเผาพระคัมภีร์ไบเบิล และผลสรุปคือทั้งคู่ต้องส่งฝาแฝดกลับไปที่โบสถ์ตามที่โลล่าได้พูดเอาไว้ว่าทั้งคู่เนี่ยห้ามเปิดกระเป๋าก่อนที่จะโต แต่ในระหว่างรับประทานอาหารมื้อค่ำนะครับ โลล่าก็ยังรู้สึกผิดที่ส่งฝาแฝดคู่นั้นกลับ โดยเธอคิดว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ที่แย่ แต่สามีของเธอไม่ต้องการพูดถึงพวกเขาอีกต่อไป กลับมาที่โบสถ์นะครับ ในขณะกำลังจะเข้านอน ทินและทีน่าตั้งใจฟังซิสเตอร์ของพวกเขา ซิสเตอร์ได้อ้างถึงข้อพระคัมภีร์ที่เน้นว่าพระเจ้าไม่สามารถล้อเลียนได้ และพวกเขาจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาหว่าน กลับมาที่โลล่าและอดอนโฟ ขณะที่ทั้งคู่กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านจากร้านอาหาร โลล่าก็ขอให้สามีเนี่ยขับรถช้าลง และในค่ำคืนนั้นก็เป็นค่ำคืนที่ฝนตกกระหน่ำด้วยนะครับ มองทางไม่ค่อยชัด ทันใดนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตสองตัวพุ่งมาขวางทางพวกเขาโดยไม่คาดคิด แต่อดอนโฟก็หลีกเลี่ยงการชนได้อย่างชำนาญ ในคืนที่มีพายุโหมกระหน่ำนั้นทำให้บรรยากาศน่าขนลุกไปยิ่งขึ้น เมื่อโลล่าพบกับประตูหน้าแง้มออก และเธอก็ได้เห็นรอยเท้าเปียกๆนะครับ เดินไปสู่โถงทางเดิน เธอก็คิดว่ารอยเท้านี้เป็นของอดอนโฟ แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ออกจากบ้านเลย โลล่าก็นั่งข้างๆอดอนโฟนะครับ เธอมีความตั้งใจที่จะทิ้งเขาอย่างชัดเจน เมื่อเธอเริ่มถอดแหวนออก อดอนโฟก็ได้ยอมรับความล้มเหลวในอดีตของเขาในฐานะผู้เป็นพ่อ แต่อดอนโฟก็ยืนยันกับเธอนะครับถึงการเปลี่ยนแปลงและความมุ่งมั่นในการที่จะปกป้องครอบครัวของพวกเขา ในระหว่างการสนทนา พายุก็ได้รบกวนเสาอากาศทีวีนะครับทำให้อดอนโฟเนี่ยต้องออกไปซ่อมแซม ขณะที่เขาออกไปแก้ไขเสาอากาศ โลล่าก็รู้สึกประทับใจเกี่ยวกับคำพูดของเขานะครับ จึงตัดสินใจให้โอกาสอีกครั้ง และจากนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น คือเด็กทารกเนี่ยเริ่มร้องเสียงดัง แล้วก็หยุดไปเอง จากนั้นไฟฟ้าก็ได้กระตุกนะครับทำให้วิทยุเนี่ยเล่นบทกวีที่ฟังดูเหมือนจะเป็นบทเพลงที่ทินและทีน่าชอบฟัง ไม่กี่นาทีต่อมาไฟฟ้าก็ดับโดยไม่คาดคิด โลล่าคว้าไฟฉายและออกไปสำรวจข้างนอก แต่ก็ต้องพบกับฉากอันน่าสยดสยองจนเธอแทบช็อก อดอนโฟสามีของเธอถูกไฟลุกท่วมทั้งตัวอยู่บนเสาอากาศ ก่อนที่เธอจะรีบขึ้นไปชั้นบนของบ้านเพื่อช่วยชีวิตเขา อดอนโฟก็ตกลงมาบนพื้น แต่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ โลล่าก็ได้ควานหาผ้าห่มเพื่อที่จะเอาไปดับไฟ แต่มันก็สายเกินไปแล้วนะครับ เมื่ออดอนโฟเข้ามาในพื้นที่ห้องนั่งเล่น ก็ทำให้ทั้งสถานที่นั้นลุกเป็นไฟ เหมือนพระคัมภีร์ไบเบิลที่เขาเผา โลล่าก็ได้ทุกข์ระทมจากโศกนาฏกรรมนี้อย่างมากเลยนะครับ เธอก็รีบขึ้นไปชั้นบนเพื่อช่วยเหลือลูกของเธอ แต่เธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อไปถึงชั้นบน เธอไม่พบเด็กอยู่ที่ไหนเลย เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เธอหันไปหาพระเจ้าทำตามคำสอนของทินและทีน่าโดยเอาผ้ามาคลุมที่หัว ในขณะที่เธอกำลังจะหมดสติ เธอก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กทารก และพบว่าเด็กทารกเนี่ยอยู่ในห้องของฝาแฝดอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากที่เธอหลบหนีออกจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ได้ เธอก็หมดสติอยู่ข้างนอก เช้าวันต่อมาเธอตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ซิสเตอร์คนนั้นก็ได้มาหาเธอ และก็แจ้งกับเธอว่าลูกของเธอปลอดภัย และไม่ได้รับอันตรายใดๆ และซิสเตอร์ก็ได้แสดงความเสียใจถึงสามีของเธอนะครับที่เสียชีวิต จากนั้นโลล่าก็ถามถึงทีและทีน่านะครับว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ไหน ซิสเตอร์ก็ได้บอกว่าทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ที่โบสถ์ทั้งคืน และเธอก็เป็นคนที่ปลุกพวกเขาเองในเช้าวันนี้ และโลล่าก็ตระหนักนะครับว่าฝาแฝดทั้งสองเนี่ยไร้เดียงสาตลอดเวลาจริงๆ โลล่าจึงตัดสินใจรับเลี้ยงพวกเขาอีกครั้ง เธอสัญญาว่าเธอจะโอบกอดพวกเขาอย่างกับลูกของตัวเองอีกครั้ง และความเข้าใจใหม่นี้ช่วยให้เธอฟื้นฟูศรัทธาของเธอกับพระเจ้า และภาพยนตร์ก็ได้จบลง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด สี่จุดเจ็ด คะแนนนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยครับ